ร้านนากี้จุดเช็คอินแห่งใหม่ในจังหวัดสกลนครที่ผสมผสานความลงตัววัฒนธรรมอีสานล้านนา ที่ร้านนากี้แหนมเนืองตั้งอยู่ที่ชุมชนมะขามป้อมตำบลธาตุนาเวงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครอยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครซึ่งมีการเปิดใหม่ได้เพียง หกถึงเจ็ด เดือนเท่านั้นแต่ที่นี่มีบรรยากาศที่คลาสสิกร่มรื่นสวยงามตกแต่งร้านแบบล้านนาผสมผสานวัฒนธรรมอีสานโดยพนักงานจะแต่งกายด้วยชุดไทยผสมเมืองเหนือจึงทำให้ร้านมีความเป็นเอกลักษณ์และไม่มีใครเหมือนโดยอาหารที่ทางร้านนำเสนอจะเป็นอาหารอีสานอาหารไทยและอาหารเวียดนามผสมผสานเอกลักษณ์วัฒนธรรมอีสานล้านนาถ่ายทอดวิถีการกินของชาวสกลนครที่มีความหลากหลายมากถึงแปดชนเผ่า นายณัฐวุฒิขันขาวผู้จัดการร้านพร้อมด้วยนายกฤษฎากรแก้วคำศรีผู้ช่วยผู้จัดการเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าร้านนากี้ได้แรงบันดาลใจมาจากโบสถ์เก่าของวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนำมาปรับดีไซน์ให้ทันสมัยแต่ยังคงกลิ่นอายความเป็นล้านช้างล้านนาและผู้ไทยอีสานเพื่อสะท้อนอัตลักษณ์ของความเป็นสกลนครอย่างแท้จริงโดยเมนูเด่นของที่นี่คือแหนมเนืองสูตรใหม่ซึ่งถือว่าเป็นอาหารที่ชาวเวียดนามนำเข้ามาเมื่อครั้งอพยพมาตั้งรกรากในสกลนครมากว่าร้อยปีรวมถึงเมนูส้มตำและยำก็เด็ดไม่แพ้กันอาหารทุกเมนูจะปรุงโดยไม่ใช้ผงชูรสแต่ยังคงรสชาติกลมกล่อมโดยใช้ผักสมุนไพรและผลไม้แทนผงชูรสนอกจากนี้ยังมีเมนูเครื่องดื่มที่ตั้งชื่อจากอำเภอต่างๆในจังหวัดสกลนครเช่นเต่างอยที่นำแรงบันดาลใจมาจากพญาเต่าหรือวานอนนิวาสที่ใช้กล้วยเป็นส่วนผสมสะท้อนถึงความผูกพันกับท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์บรรยากาศร้านก็สวยไม่ธรรมดาตั้งแต่สิงคู่หน้าประตูซุ้มทางเดินไปจนถึงลานด้านหลังที่มีน้ำตกและสระปลาคาร์ฟให้ผู้ที่มาเยือนได้เช็คอินเหมือนอยู่ในโลกนิยายหากใครมีโอกาสไปสกลนครสามารถแวะไปเที่ยวที่ร้านนากี้ได้ถือเป็นสถานที่จุดเช็คอินแห่งใหม่และหนึ่งในสีสันใหม่ที่โดดเด่นของเมืองสกลนคร
ทุกๆที่อ่ะทุกๆจังหวัดมันจะต้องมีหนึ่งร้านที่แปลกไปกับตัว ร้านอื่นๆของจังหวัดนั้น เช่นร้านเราเหมือนกันครับ มีหนึ่งเดียวในสกลนครที่เราตั้งร้านแบบนี้ขึ้นมาในพื้นที่เมืองสกลนคร เราต้องการเป็นหนึ่งเดียวของสกลนครครับ เพราะว่าเราสร้างโครงตัวโครงสร้างมาเพื่อจะเป็นตัวล้านนาล้านช้าง ครับมาตกแต่งผสมผสานระหว่างเชียงใหม่อีสานของสกลครับ แล้วก็จะเป็นตัวภาคกลางประปนกันไป ตัวจุดเด่นของเราตอนนี้ก็คือทุกโต๊ะจะต้องสั่งจะต้องเป็นตัวแหนมเนือง กุ้งกระเบื้องตำภูพานครับ ส่วนตัวแหนมเนืองของเราเนี่ยทุกโต๊ะมาคือจะต้องสั่งครับว่าตัวแหนมเนืองของเราจะไม่เหมือนที่อื่นแหนมเนืองของเราจะเป็นแบบว่าทานแล้วก็คือละลายในปากเลย smooth ในปาก เพราะว่าจะเป็นเนื้อ texture ที่แบบนิ่มๆนุ่มๆจะไม่เหมือนแบบเป็นแข็งเป็นไตรๆแบบลูกชิ้นครับ แล้วก็น้ำจิ้มของเราก็เป็นสูตรจากทางร้านที่แบบว่าเราคิดค้นกันมานาน ทำกันมานานฝ่าจะได้สูตรนี้มาก็ต้อง ต้องฝากให้ลูกค้าทุกโต๊ะได้สั่งเมนูแหนมเนืองครับ
ส่วนความนัวความอร่อยของร้านเราเนี่ยเราค่อนข้างที่จะการันตีเลยครับว่าทุกเมนูของเราไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน คือร้านเราไม่ใช้ผงชูรสครับ เราจะสร้างความนัวด้วยตัวของเราเอง ด้วยน้ำซอสที่เราสร้างขึ้นมาจากพืชผักผลไม้ที่อยู่รอบตัว ให้มันมีผลกับอาหารของเราให้มันนัวมากขึ้นครับ แล้วก็อย่างเครื่องดื่มเราก็มีความหลากหลายครับ แล้วก็น้องทุกเมนูของเราเนี่ยจะมีความ healthy รักษาสุขภาพ แต่ว่ารสชาติไม่ drop ครับ ก็ทางร้านนะครับขอฝากเชิญชวนทุกท่านที่กำลังดูอยู่นะครับ มาเที่ยวร้านนากี้นะครับ ร้านเราเป็นสถานที่ดีๆ ที่ไม่ได้มีดีแค่ร้านอาหารนะครับผมก็ฝากทุกคนมาเที่ยวร้านนากี้นะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เปิด สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เปิด สิบโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มนะครับ
ร้านนากี้ยินดีต้อนรับครับ